ไว้ประชุมกันคราวต่อไปนะครับขอบคุณครับปิดประชุมครับ
ขอกราบขอบคุณครับขอปิดประชุมครับ
ท่านประธานคะ
ไม่ครบอีกแล้วล่ะครับเลิกประชุมครับ
ถือว่าองค์ประชุมไม่ครบผมขอปิดการประชุมนะครับ
รัฐบาลผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า การประชุมสภาผู้แทนราษฎรล่มแล้วล่มอีก อันนี้มันเหมือนมองข้ามหัวพี่น้องประชาชนนะคะ ในช่วงตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะคะ ตามสถิติอย่างเป็นทางการนะคะ ที่เก็บได้บอกว่าล่มไปแล้ว สิบสอง ครั้ง โดยเฉพาะ สอง เดือนหลังนี้นะคะ ล่มไป สี่ ครั้ง และหนักไปกว่านั้นค่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาประชุม สาม วัน ล่มไป สอง วัน
ก็เห็นคุณหมอท่านออกมาแถลงข่าวไม่ใช่เหรอครับ ว่าท่านคงนึกได้อะว่าวันนั้นท่านคุยกับผมอย่างไร ว่าเดี๋ยวศุกร์ต่อไปท่านก็จะปฏิบัติให้ดีอย่างเงี้ยนะครับ จะดำเนินการทำงานร่วมกัน ท่านคงนึกได้ วันนั้นคงจะมีเงาอะไรไปครอบงำท่าน
อันนี้มันสะท้อนอะไรคะ มันสะท้อนถึงปัญหาภายในของรัฐบาลเอง ที่ไม่สามารถที่จะรักษาองค์ประชุมให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ พวกเรามีความกังวลค่ะ ฉันขอชี้จุดนิดนึงนะคะ สิบสอง ครั้งที่ทำสถิติอย่างเป็นทางการออกมาเนี่ย คือทางการ แต่ยังมีอีกหลายครั้ง ดิฉันคิดว่าเป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ ที่การประชุมสามารถผ่านพ้นหรือดำเนินการต่อได้นั้นเกิดจากความร่วมมือนะคะ เกิดจากการที่ฝ่ายค้านเป็นผู้เป็นองค์ประชุมให้
คราวนี้เรื่ององค์ประชุมเนี่ย ผมว่าไม่ถกเถียงนะครับว่าเป็นชุดความคิดที่ว่าจะเป็นองค์ประชุมของใครเป็นของรัฐบาลหรืออะไร ผมว่าชุดความคิดอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับ ในส่วนตรงนี้
หากเราคิดให้ดีค่ะ ในวันที่ท่านมารวมพลังกันเลือกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี พวกท่านพร้อมเพรียงมาก สองร้อย สองร้อยห้าสิบ เสียง ห้าสิบเอ็ด เสียงจากสสมากันเกินองค์ประชุม แต่ทำไมในวาระที่เป็นปัญหาของประชาชนที่เป็นกฎหมายที่จะนำมาใช้กับประชาชน ท่านเองกลับละเลย
ลงลึกอีกอย่างนะที่ผมคุยกับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยท่านรับปากใช่ไหมครับ บางท่านก็อาจจะบอกว่าผมไม่มีน้ำยาอะไรอย่างเงี้ย จริงๆก็ทำไมท่านรู้ก็ไม่รู้อาจารย์ท่านนั้นน่ะ เพราะผมไม่ชอบกินน้ำยาอยู่แล้ว ผมชอบกินขนมจีนน้ำพริก